แกงเห็ดปวกเห็ดเผาะพี่น้อง คุณนะ มาจากบ้านเฮา เห็ดปวกจุ่มๆสดสด แกงเห็ดปวกเห็ดเผาะ เห็ดปวกหนัง เห็ดเผาะหนังว่าซั่นเห็ดปวกหนังว่าซั่นพี่น้องเห็ดปวกใหญ่ เพิ่มผงนัวอีกก่อน ผงนัว มากินนำกันเด้อทุกคนเนี่ย เห็ดปวก หวานหวานยังสดๆอยู่หนึ่งแล้วก็เอามาเลยพุ่น จากอันสวรรณเขตพุ่นจ้ะฝากมาน้ำพี่น้องเมื่อบ้าน เห็ดปวกลาว มาจากประเทศลาวเนาะจ้ะเนาะ อืม แซ่บคือเก่าอืมคือน้อยจังที่ปรุงให้เฮ็ดน้ำเขาเห็ดเผาะก่อน ตักไปกินนะฮะเว้ย อุ้ยมันนัวแก่พี่น้อง ผัวมันสิว่าเค็มเค็มเลยเนาะพี่น้องไผตูผักกะแยงลงไป ผัวก็บ่กินเค็มเมียก็เฮ็ดเค็ม นัวแก่โลด <coughs> แม่น้องแซมเฮ็ดนัวแก่ นัวนัวโลดนะ ซ่อนดอกเห็ดปวก ว้ายเค็ม อืม หวานครับ อืม หมอกดออกออกพอแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาอีกก่อนจักหกเจ็ดนาทีแล้วก็สิคั่วจิรอเนาะบัดนี้ อันนี้จิรอ จิรอก็มาแต่บ้านคือกัน